สวัสดีครับค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรา Chip and Rip วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ที่กำลังเป็นที่จับตามองมากในปี 2025 นั่นก็คือ Toyota Mini Reborn รุ่นปี 2025 รถที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองยุคใหม่ โดยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ทันสมัยและความคุ้มค่าในแบบฉบับของ Toyota ที่ไม่ว่าใครก็ต้องหลงรัก Toyota Mini Reborn 2025 ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่เป็นการปฏิวัติใหม่ของรถมินิ SUV ที่ผสมผสานความคล่องตัวในเมืองเข้ากับความพรีเมียมของรถระดับสูง มาพร้อมขนาดที่กระทัดรัดแต่ไม่อึดอัด ตอบโจทย์การใช้งานทุกวันและเดินทางไกลได้สบาย ตัวรถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยแรงบันดาลใจจากดีไซน์แห่งอนาคต แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Toyota ไว้อย่างครบถ้วน ในด้านดีไซน์ภายนอก Toyota Mini Reborn 2025 มาในรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่มีดีไซน์เฉียบคมสร้างความโดดเด่นบนท้องถนนฝากระโปรงหน้าดีไซน์โค้งมนเข้ากับกระจังหน้ารูปทรงใหม่ ที่เน้นเส้นสายลู่ลมและความสปอร์ต ตัวถังมีการออกแบบให้มีมิติที่ชัดเจน ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลวดลายใหม่ทันสมัยและเส้นหลังคาที่ไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ สีเงินเมทัลลิกของตัวรถถูกขัดจนเงางาม พร้อมเคลือบแบบ glossy finish ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยทุกมุมมอง ด้านข้างของรถแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่ลงตัว มีความสั้นกระชับแต่ไม่เสียพื้นที่ใช้สอย เส้นสายตามตัวถังเน้นความแข็งแรงแต่ก็มีความพลิ้วไหว ฝากระโปรงท้ายออกแบบให้เปิดปิดง่าย พร้อมไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่ช่วยเสริมความหรูหรา เสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin และหลังคา panoramic sunroof ยิ่งเพิ่มความรู้สึกหรูหราเหมือนรถยุโรประดับสูง เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Mini Reborn 2025 จะพบกับการออกแบบที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความล้ำสมัย คอนโซลกลางแบบลอยตัว Floating Center Console พร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ 12 นิ้วระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงแบบ Dual Tone ให้สัมผัสที่นุ่มสบายพวงมาลัย Multifunction ทรงสปอร์ต พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ระบบแอร์แบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ให้ความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่งที่นั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบเสียงจาก JBL พร้อมลำโพงรอบคันเติมเต็มทุกการเดินทางด้วยคุณภาพเสียงระดับพรีเมียม พื้นที่ภายในออกแบบให้โปร่งโล่ง เน้นการใช้แสงธรรมชาติจากหลังคากระจกและการจัดวางที่ลงตัวทำให้รู้สึกสบายตลอดการขับขี่ ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Mini Reborn 2025 จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลนและระบบเตือนจุดอับสายตานอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้การขับขี่ในเมืองหรือพื้นที่แคบสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในเรื่องของขุมพลัง Toyota Mini Reborn 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรแบบ 4 สูบ VVTi ให้กำลังประมาณ 105 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม โดยมีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22-24 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นในกลุ่มรถไซส์เดียวกัน นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือกสำหรับคนที่เน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยระบบไฮบริดของ Toyota ถือเป็นหนึ่งในระบบที่เชื่อถือได้มากที่สุดในตลาด ทำให้มั่นใจได้ในเรื่องของความทนทานและประสิทธิภาพ Toyota Mini Reborn 2025 จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อย และมีสีตัวถังให้เลือกหลายแบบเช่นสีเงินเมทัลลิก สีขาวมุก สีดำเงา และสีแดงเบอร์กันดี โดยแต่ละสีจะมาในแบบ Glossy Finish ที่เพิ่มความหรูหรา ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทย รุ่นเริ่มต้นของ Toyota Mini Reborn 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 689,000 บาท และรุ่นท็อปสุดจะอยู่ที่ประมาณ 899,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบขับเคลื่อนที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและคุณภาพโดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าเกินราคา รถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งคนที่มองหารถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน และคนที่ต้องการรถสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก หรือคนโสดที่ต้องการความคล่องตัวแต่ไม่อยากลดระดับความหรูหรา สรุปแล้ว Toyota Mini Reborn 2025 คือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยหรือความประหยัดน้ำมันทุกอย่างถูกออกแบบให้ลงตัวในรถคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถมินิ SUV ที่ดูดีขับสนุกและคุ้มค่าในระยะยาว Toyota Mini Reborn 2025 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด